สวัสดีครับพี่เพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M ครับก็วันนี้ คอนเทนต์ของเรานะครับเป็นคอนเทนต์ประจำเดือนนะครับซึ่งก็ เราจะมาฉีดพ่นนะครับสำหรับ ยาป้องกันแมลงนะครับยาป้องกันเชื้อรานะ ก็วันนี้ถ้าพี่เพื่อนๆเห็นนะครับมันเป็นช่วงของคิวต้นเดือนนะครับก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์ยาที่เป็นเคมีนะครับก็ต้องใช้เคมีในการใช้ในต้นเดือนแล้วก็ส่วนกลางเดือนเนี่ยเราจะใช้ชีวภัณฑ์นะครับ วันนี้ถามว่า เราจะมาฉีดพ่นยาประจำเดือนเนี่ยนะครับ ด้วยสาเหตุก็ไม่มีสาเหตุอะไรนะครับก็เป็นการฉีดพ่นปกตินะครับสำหรับ เพื่อเป็นการป้องกันนะแต่ถามว่า ป้องกันประจำเดือนนะครับทั้งต้นเดือนและกลางเดือนเนี่ยยังมีปัญหาต้นไม้อีกไหมนะบอกพี่เพื่อนๆได้เลยว่าก็ยังคงมีปัญหาบ้างนะครับมีปัญหาบ้างแต่ก็อาจจะไม่ร้ายแรงสักเท่าไหร่เนาะเราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูเรื่องของเชื้อรานะครับแล้วก็โรค ใบจุดนะครับราสนิมนะที่เจอนะครับแล้วก็จะมี พวกหนอนนะครับหนอนนี่คือผมฆ่าไปได้ 2-3 ตัวละนะครับแล้วก็ อีกอันนึงก็คือ เรื่องของโรค รากเน่านะครับตอเน่าโคนเน่าอะไรเงี้ยนะครับก็ยังมีอยู่เนาะเพราะว่า อย่างที่บอกก็คือว่ามันมีช่วงของฝนตกนะครับในกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยตกประมาณ2สัปดาห์แบบเต็มๆเลยทีเดียวนะครับ ก็จำเป็นว่ามันก็ต้องมีไม้ที่เสียหายบ้างนะครับแต่ก็เสียหายไม่เยอะนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สัก 5% ไม่เกินนี้นะครับแล้วก็ จะมีฉีดพ่นรวมถึงต้นทุเรียนด้วยนะครับ Mister M ทดลองเลี้ยงทุเรียนนะครับ2ต้นใหญ่ๆนะ ว่าเราจะฉีดพ่นกันก็คือฉีดในสวนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปฉีดทุเรียนด้วยนะครับแต่ก่อนจะไปตรงนั้นเดี๋ยวเรามาดูปัญหา ของตัวโรคที่ยังอยู่ในโรงเรือนแห่งนี้อยู่นะครับเรายังแก้ไม่หายแล้วจะมีวิธีการจัดการยังไงนะครับ ก็มาดูต้นแรกกันเลยนะครับต้นแรกก็จะเป็น ไทคอนนะครับอันนี้น่าจะเป็นโรคราสนิมนะครับ ราสนิมแล้วก็ในส่วนของ ตากบตาเสือนะครับสังเกตนะครับพี่เห็นไหม นะครับก็จะขึ้นสีแบบเป็นสนิมสนิมแบบนี้นะครับ ถามว่า เราฉีดแล้วมันหายไหมนะครับโรคมันก็เชื้อรามันก็หายไปนะแต่ คราบความเสียหายมันไม่หายไปนะครับวิธีจัดการของเราก็คือว่าเราจะต้องตัดใบทิ้งนะครับเดี๋ยวก็จะตัดใบทิ้งก่อนนะ แล้วก็อย่างเงี้ยอันนี้อัลโบนะครับอัลโบก็เป็นนะครับเห็นไหม ใบนี้มันเป็นใบแก่ด้วยนะครับนะใบแก่ด้วยมันก็ ถ้าใบยิ่งแก่ยิ่งสู้โรคไม่ค่อยไหวนะครับ ถ้าถามว่าใบที่แบบเป็นแบบนี้สมบูรณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีบ้างไหมมันก็มีแบบปะปลายเนาะ ตรงเนี้ยนะครับนี่เราก็เล็มได้นะเล็มตัดไปได้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราเจอนั่นก็คือเรื่องของ หอยทากนะครับ ถ้าหอยทากเนี่ย Mister M จะใช้ยาเม็ดสีชมพูตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องของเม็ดยาอีกทีหนึ่งว่าใช้ตัวยาอะไรบ้างใน EP หน้ากันแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นรอยของหนอนอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยก็เป็นสาเหตุ หลายๆสาเหตุแล้วก็มาดู ตรงนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวของราสนิมอะไรเงี้ยนะครับก็ มีอยู่ทั่วไปครับพี่เพื่อนมีอยู่บ้างนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีเลยก็ไม่ใช่นะครับเนี่ยนะฮะแต่เราก็มีการ จัดการทุกเดือนนะครับอันนี้เป็นตัวของหอยนะครับหอยกินก็จะเจอแบบเนี้ยนะครับปัญหาหอยกินเนี้ยเรา ไม่ได้ดูแลเขาเราทิ้งไป 2-3 วันเนี้ยถ้าเราไม่ลืม ให้ยานะครับผิดเวลาปุ๊บเนี่ยเข้ามาทันทีเลยนะครับเข้ามาทันที ก็โซนนี้ปลอดภัยดีนะครับโซนนี้นะครับถือว่าปลอดภัยดีก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ สวยงามปกตินะครับสวยงามปกติเลยไม่มีปัญหาอะไรเนาะ อันนี้ก็เป็นใบ ออเรียนะครับโอ้โหตอนแรกนึกว่า เขาจะเผือกทั้งใบแล้วนะครับตอนนี้โชคดีแล้วตอนนี้เริ่มแก่เขาก็จะเริ่มเนี่ยเห็นคราบเขียวข้างบนนี้ โอเคหน่อยหนึ่งตรงนี้มีอีกหนึ่งนะครับนอกนั้นก็ ด่างหมดเลยนะครับอันนี้คือใบแม่เขาเนาะ ก็สวยงามครับ เจอหนอนต้องมาดูใบนี้เวลาหนอนกินจะเป็นสภาพแบบนี้ครับผมคิดว่าทุกสวนคงจะเจอเหมือนกันนะหนอนกินนะ ถ้าหนอนกินจะเป็นสภาพแบบนี้ครับอันนี้คือใบบอนกระดาษเห็นไหม เขาจะกินจนเกลี้ยงเลยนะครับเกลี้ยงเลยนะ ดูใบนี้นะครับ อันนี้เจอตัวแล้วแหละผมก็จัดการไปละนะครับ ให้ส่งเขากลับดาวไปแล้วนะครับสำหรับหนอนเนาะนะมันก็เป็นศัตรูพืชตัวร้าย แต่ก็ มันก็ไม่เยอะเกินไปเราก็สามารถจัดการเราได้นะ ส่วนตัวอื่นๆมีอะไรอีกไหมนะครับ ก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวแนะนำตัวยากันนะครับแนะนำตัวยาแล้วก็ผสมไปเลยเนาะวิธีการผสมของ Mister M ผสมยังไงนะครับ แล้วก็ใช้ อะไรฉีดพ่นอะไรเงี้ยเนาะใช้ตัวไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราแนะนำกันเลยดีกว่านะครับโอเคนะครับก็ ตัวยานะครับมีทั้งหมดอยู่3ตัวนะครับตัวแรกก็จะเป็น ตัวที่กำจัดเรื่องของแมลงนะครับจะเป็นผงยา สีขาวๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวยี่ห้อเดี๋ยวเราค่อยคุยกันใน EP ที่แนะนำเรื่องการใช้ยาหรือการควรจะมียาในสวนยังไงบ้างนะครับแต่วันนี้เราจะมาดูว่าเราฉีดพ่นกันยังไงเนาะตัวแรกนะครับ คือป้องกันพวกแมลงนะครับวิธีการใช้ตัวนี้ ของ Mister M จะใช้เป็นถังฟอกกี้นะครับฉีดพ่นเนี่ย5 ลิตรนะครับ ตรงนี้เราจะใส่ถ้าให้ดีก็ใส่ตามปริมาณของ ของที่เขาแนะนำในตัวซองยานะครับแต่ถ้าของ Mister M ก็จะใช้1ช้อน ชานะครับหรือเกินได้นิดหน่อยนะครับใส่ลงไปในน้ำเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นยาป้องกันเชื้อรานะครับ จะเป็นผงสีฟ้าๆแบบนี้นะครับเป็นยาป้องกันเชื้อราก็ประสิทธิภาพค่อนข้างจะดีมากนะครับ ก็ใช้1ช้อนเหมือนกันนะครับ ใส่ลงไปในน้ำ เสร็จเรียบร้อยคือตัวยา2ตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะละลายน้ำได้ดีนะ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คนนะครับ คนลงไป คนให้ตัวยาเข้ากันนะครับ คือ ยา2ตัวเนี่ยค่อนข้างจะละลายน้ำได้ดีนะครับก็ไม่ต้องคนเยอะคนมากสักเท่าไหร่เนาะ แล้วก็การฉีดพ่นยาจะให้เห็นผลหรือเห็นประสิทธิภาพของตัวยาแบบ มากที่สุดนะครับเราจะต้องมีอีกตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าเพิ่มประสิทธิภาพ ในการฉีดพ่นในการใช้ยาหรือก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ เพิ่มประสิทธิภาพของตัวยานะครับแล้วก็ ให้มีความเกาะคงทนนะครับนั่นก็คือ ตัวสารจับใบนะครับ ทุกครั้งที่การใช้ฉีดพ่นยาเนี่ยนะครับต้องผสมสารจับใบด้วยนะครับแต่ เราจะต้องใส่ตัวยาลงไปก่อนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วคนเนาะ จะคนมากคนน้อยก็แล้วแต่ต้องคนก่อนนะครับคนเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงจะใส่สารจับใบนะครับ ก็ใส่ในปริมาณที่เขาแนะนำนะครับ แต่ถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่า เราจะใส่เท่าไหร่นะครับเราจะใส่เท่าไหร่แค่นั้นเองหลังจากนั้นก็ ปิดฝาปิดฝา ปิดฝาแบบนี้นะครับแล้วก็ เขย่าเขานะครับ เขย่าให้ตัวยาแล้วก็ สารจับใบ นะครับเข้ากันนะ โอเคประมาณแบบนี้ การฉีดพ่นสารเคมีทุกครั้งก็จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรต้อง สวมหน้ากากนะครับให้ดีเนาะ แต่ถุงมือก็แนะนำให้ใส่นะครับหรือไม่ใส่ก็ได้เสร็จแล้วก็ต้องล้างมือนะ ให้ทำความสะอาดตัวเองเพราะว่าเคมีก็ค่อนข้างที่จะอันตราย เดี๋ยว Mister M จะตั้งกล้องเนาะแล้วก็ให้พี่เพื่อนดู นะครับการฉีด พ่นนะครับก็ ไม่สามารถจะทำพร้อมกันทั้งสองอย่างได้วันนี้ไม่มีผู้ช่วยนะครับ วิธีการฉีดพ่นก็คือว่า ตัวนี้นะมันก็จะสามารถปั๊มนะครับ ปั๊มได้เลยนะ ปั๊มไปจนกว่า มันจะกดเริ่มกดไม่ลงแล้วเราก็พอเดี๋ยวมันจะระเบิดเอานะครับหรือมันจะฟู่มันจะมีตัวดันออกมานะ แล้วก็ตัวการปรับหัวเนี่ยนะครับ ก็ปรับเป็นตัวที่ใช้ละอองฝอยเยอะที่สุดนะครับ ไม่ปรับแบบหัวฉีดโดยตรงก็ ปรับให้เขาเป็นละอองฟู่ๆนะครับ วิธีการฉีดพ่นก็ตามทฤษฎีที่เราเรียนมาก็คืออยู่เหนือลม แต่ถ้าเราไม่สามารถจัดการในการอยู่เหนือลมได้นะครับ เราก็ต้องใช้ความระมัดระวังของตัวเราเองในการฉีดพ่นนะครับ โอเค ไปดูบรรยากาศการฉีดพ่นกันเลยครับ โอเคครับเรียบร้อยก็ ใช้เวลาไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้นะครับเพราะว่า ก็หลายอย่างอยู่เหมือนกันเนาะ คือฉีดพ่นไปปุ๊บเนี่ยนะครับ เขาก็จะพยายามแห้งตามนะครับแล้วก็เกาะติดเนื้อใบไปนะฮะเราจะเห็น ถึงเนี่ยครับความมันนะครับมีคราบมีอะไรก็เกาะติดอย่างนี้นะครับ ก็ในสไตล์คือแบบเราเน้นเรื่องของป้องกันไว้จะดีมากนะครับเนี่ย บุษราคำ นะครับด่างครึ่งนึงเขียวครึ่งนึงอะไรเงี้ยนะฮะ ก็อย่างน้อยคือเราป้องกันไว้มันก็จะไม่มีปัญหา นะครับมากนะแต่ถามว่ามีไหมมันก็มีครับเพราะว่าจริงๆแล้วที่เขาแนะนำกันก็คือ5 วันครั้ง7 วันครั้งใช่ไหมครับ Mister M ก็มองว่ามันถี่เกินไปเนาะ ไม่ว่าจะด้วยเรื่องของ ตัวบุคคลเราเองใช่ไหมครับเรื่องของไม้ไปไม้เป็นพวกนี้เราต้องดูแลจัดการเขานะครับเป็นอย่างดีและที่สำคัญก็คือว่าเราก็ต้องจับเขาอีกอะไรเงี้ยเนาะก็ เน้นแนวป้องกันนะครับแต่ถ้าเจอปัญหาหนักๆเราก็ เน้นๆกันทีนึงนะครับ3 วันครั้ง3 วันครั้งสัก3 ยกก็เป็นปกติละอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามอย่าให้มันเกิดก็แล้วกันนะครับเอาละครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้เดี๋ยวเรื่องตัวยานะ เดี๋ยว Mister M ก็จะมาแนะนำกันอีกทีนึงว่าเราใช้อะไรบ้างมีตัวไหนบ้างนะครับทั้งที่เป็นชีวภาพแล้วก็ทั้งที่เป็นเคมีนะครับ แล้วก็เรื่องของปุ๋ยเนาะสัก2 EP กันแล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ส่งความคิดเห็นนะครับแนะนำกันเข้ามาได้ครับขอบคุณเจอกันใน EP ต่อไปครับ